สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มันสภาพฮานอยเฮาก็คือจะคือฟักทองนี่แหละครับ เมื่อกี้นี่ครับ นอนแบบหมดอาลัยตายอยาก โอ้ย เหนื่อยนี่แหละครับ มันเป็นแบบนี้แหละครับเศร้าๆซึมๆจังซี่แหละครับ โอ้ยมื้อนี้เนาะ เลขหลุดเนาะครับ เอาเจาะ บ่เข้าเลยครับ เข้าให้น้อยแรกก็จบแล้วเนาะก็คือว่าให้หยุด มันเป็นจั่งใดเนาะหมู่เนาะ ลาวของเฮาก็ไปเข้าลาวบ้านนอก27เฮาก็เจาะให้บ่มีครับ27บ่มีเห็นว่ามัน ออกไป27 37นี่มันก็ออกไป เพิ่งจะออกไปอะเนาะออกบ่อยนำพร้อม มาอีกแล้วครับ อันนี้เฮาก็มาพูดคุยทักทายกับช่องเฮาคือเก่าเด้อครับผม เพิ่งจะ ได้กลับเลิกงานมาครับ เลิกงานเที่ยงคืนกว่า ฮอดบ้านก็เกือบตี 1ก็มาคำนวณเบิ่งกับตัวเลขที่ให้คือเก่าล่ะครับ มาลงคิดคำนวณเบิ่ง ผิดหวังนะครับผมเนาะ มื้อนี้ฮานอยเฮาหลุดไปเลย ผิดหวังอย่างแรงโอ้ยเฮาก็ เลข หลุด ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม มาเบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับจากที่เฮาก็ได้ ระบายความในใจ ให้ฟังอะเนาะมื้อวานมันหลายโพดครับมื้อนี้ก็ เจาะบ่เข้าเลยครับ มันไป 4D มันไปน้อย 4D น้อย 5D 5G พู้นครับ ตัวเจาะเข้าเฮา สองมา ฮานอยพิเศษออก เมื่อวานนี่ให้เด่นเป็น6รองเป็น2ฮานอยพิเศษออก887โอ้โห บ่มีแล้วครับ ล่างออก23เฮาบ่มีเนาะเฮาบ่ได้เจาะ23นี่ครับ เจาะไว้ตั้งเจาะ2ไว้ตั้ง ย่านมันหลุดเจาะไว้ตั้ง5โตเด้อครับ บ่มาอีหลี มา2ต้อง2โต มา23ก็27 พุ้นน่ะ เลขมันจะหลุด ส่วนฮานอยปกตินี่หลุดไปแบบว่าคนละทางเลยครับ 501 เฮาก็บ่เจอเลยครับ กับ 13 นี่ก็บ่เจอกันเลยครับ VIP ออก 431 สลับกันอีกครับ ล่างออก 37 แบบว่ามันบ่เจอบ่พ้อกันเลยครับ บ่สามารถเจอกันได้ครับ คนละทางอีหลีครับ สามสี สามสีไปกินข้าวมาแล้ว สามสี สามสี ขอกำลังใจหน่อยสิ ฮะ เมื่อเราไปถ่ายมันก็จะมืดๆ แน่เด้อครับ สามสี หันไปกล้องไปทางนั้นมันจะมืดแน่จักหน่อย สามสีขอโชคลาภหน่อยสิลูก พรุ่งนี้นะ มีหวยลาวนะ เข้าหมดเลยแล้วนะลูกนะ เอาคืนนะลูกนะ พรุ่งนี้นะลูก มันมืดครับทางพุ้นครับ เฮามาเบิ่ง แมวก็ยังหันหน้าให้เนาะ มื้อนี้เนาะ เลขก็หลุด แมวก็หันหน้าให้เลยครับ มันก็จะซึมๆ เศร้าๆ ไปธรรมดาเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ เลขก็ต้องมีหลุด มีเข้าเนาะ ก็แนวทางเด้อครับ แนวทาง มื้อนี้มันก็บ่เป็นใจให้เลยครับ มา เฮาก็ได้คำนวณมาให้แล้ว มื้ออื่นมันก็เป็นหวยลาว มันก็มีหวยลาวนำเด้อครับ ฮานอย สามนอย พิเศษ ปกติ VIP เฮาคำนวณคิดมาให้บวกกับหวยลาวนำเด้อครับ ยิงยาว ของเฮามัน มื้อวานนี่มันไปเข้า 4D นอย 4D เด้อ ตัวแดงเฮา 64 แล้วก็ไปเข้า 5G 5G 90 อีกครับ ไอ้ที่มันเจาะเข้าน่ะ คือไปเจาะไปเข้านอยอื่นหมดเลย เพราะว่านอยสามนอยนี่ มันหลุดไปแบบว่าคนละทางอีหลีครับ ถ้าเข้านอยแรกแล้วเฮาก็แนะนำให้หยุดทางช่องเฮาเนาะ มาล้างแค้นเอาคืนกันมื้ออื่นครับ จากที่เฮาเจาะบ่เข้าเนาะ หวยลาวก็ดันไปออกลาวบ้านนอก หวยลาวออก 82737 มันไปออกลาวบ้านนอก เขามี 2882 ครับ เลขสองตัวจะเป็น 27 27 เฮาก็บ่ได้เจาะครับ เลขสามตัวก็จะเป็น 737 นี่แหละครับ ประเด็นของมัน มา มื้ออื่นเฮาคิดไว้แล้ว วันที่ 20 สิงหา ให้เด่นเป็น 2 รองเป็น 6 เด่นเป็น 2 รองเป็น 6 ตัวแดงก็ให้ 23 แล้วก็ 25 ตัวเน้นตัวแดง 23 กับ 25 เด้อครับ 2จับคู่มากก็จะมี 22 26 29 ให้ตัวกันของ2ให้95ครับ เอาอีกรอบนึงครับ 22 เอาไหมครับ 23 เอาไหมครับ เมื่อกี้วิดีโอมันดับไปเด้อครับ อันนี้ต่อเด้อครับ เอาอีกครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งครับ ทวน เมื่อกี้วิดีโอมันดับ เน้นเป็น2รองเป็น6ให้ตัวแดงก็คือ23กับ25 2จับคู่มากก็จะมี22 26 29ตัวกันของ2ให้95ครับ นี่แหละครับแนวทางของ2ของตัวเด่นตัวแดงเฮา ตัวเน้นตัวเด่นเฮา ส่วน เด่นเป็น2รองเป็น6 6จับคู่มากก็จะมี63 65 66 68ให้ตัวกันของ6ให้70ครับ เป็นไงลูก สามสีเป็นไง มันไหวไหมวันนี้มันจะไปต่อได้ไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปต่อได้ไหมลูก สามสี พรุ่งนี้ขอเข้า3นอยเลยนะลูก มีหวยลาวด้วยนะลูก นี่แหละครับ มา จับ อาการของสามสี ได้แล้วเนาะ6เอาอีกครั้งหนึ่ง63 65 66 68ตัวกัน70มา จับ3ตัวกันจักหน่อยกันครับ3ตัวเฮาก็จะมีให้923 523แล้วก็925อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งให้625หวยลาวนำเด้อครับบวกหวยลาวยิ่งยาวครับ มันเฮ็ดได้เด่นตัวเด่นคือเก่าตัวรองคือเก่าเลยครับ จากหวยลาวหวยฮานอยจบไปแล้วเนาะ อันนี้เฮามาแถมหวยยี่กีดีกว่าครับ ยี่กียังพอเข้ากว่าครับ โอ้ ยี่กีนี่มี 88 รอบ ยี่กีลอตโต้เด้อ เน้นลอตโต้ VIP มื้อวานนี่ยังเดินดีนะครับ 4 กับ 9 เนาะ วิ่งรูด 4 9 ยาวทั้งวัน มื้ออื่นวันที่ 20 ให้ 3 กับ 5 วิ่งรูด 3 กับ 5 ทั้งวันครับ วิ่งรูด 3 กับ 5 เด้อ มื้ออื่นยี่กีเด้อ ลอตโต้ VIP ถ้าผู้ใดเล่นกัน อันนี้เป็นนอกรอบเนาะ ผู้ใดมัก หาบ่ได้หมดลงให้ก็เห็นมีคอมเมนต์ก็โอเคเด้อครับ สำหรับคอมเมนต์ สำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เป็นไงบ้างลูก สามสีมันจะพอไหวไหม ฮะ ฮะลูก มันจะพอไหวไหมลูก พอจะไปต่อได้ไหม อาการของสามสี ดูครับ กับฟักทองเด้อครับ อาการเฮาเนาะ ครับ ฝากให้กำลังใจคือเก่าแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามคนใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ ถ้าผู้ใดมักก็โอเคครับ จัดไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ขอให้เฮงๆ รวยๆ เอาคืนครับ มื้ออื่น